หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออ ทั่วทั้งปัตตภี
ประมาณนี้นิดนึงได้ป่ะ
ได้ ไม่เห็น
พนักงานยืนตรงนี้ใช่ไหม บังเห็นเปล่า
ไม่เห็นอย่าให้มันโดนกำแพงแรงนะโอ้
แพงไหนวะ
อย่างน้อยก็หวัง
เนี่ยเหรอ
ไม่ นั่นแหละตรงนั้นแหละโอเค
โอ้ย
เอาอะไรยัดไว้ไหม
นิดนึงอ่ะ
เนี่ยสวยกว่า
ถ้าอย่างนี้สวยเลย
สวยกว่ากุลา สวยกว่ากุลา
อะไรครับไปอ่ะ ขันอะไรคุณ อ้าวครับ
กุลายิ้มด้วยความ สะใจ
สมัยก่อนสร้าง
อ๋อ
แต่ก็ได้ฉัน
แล้วเมื่อไหร่กลับไปตัวดำครับเฮีย
กุลาไม่
โอ๊ยขอโทษนะสนุน้อย ไม่เป็นไรจ้ะกุลา
สโน น้อยแผนสูงอากาศเอาจาก
อะไรพี่ถูกบันได
เหยียบขึ้นเรือ
มันคือหอยหรือเปล่า
ไม่มันคือกุ้ง
ไปปล่อย ไปปล่อย กินเลยกิน
ไป
ปล่อยในบทให้กิน
ไม่ไม่
ปล่อยเอาไปปล่อย
อุ้ยเขาเกือบตายแล้วนะเนี่ย เราจะต้องหาอีกนะว่ามันมีอีกไหม
เอาหาเลย
เล่นอะไรเนี่ยกุลา
ทุกคนเรา
เอามาป้ายหน้าตัวเอง
เราเกือบเหยียบเขาเมื่อกี้เลยแต่เขาแบบกระเด้งดึกดึกดึก
กระเด็นให้กุลาเลยนะ
เรา เย็นอ่ะ
เหยียบสองขาเลยนะ
ถอยไปนะถอยหลังไปได้ ไม่ได้ถอยหลัง
เท้าชุบแป้ง
เห็นนะ ของเขาแดด
นี่ไปแกล้งคนอื่นเขา
เหมือนไปสปาเท้าเลยทุกคน
ได้
สงสารสนุกน้อยเลย ได้ไหมคะ
ได้ นั่งมอง
น่าสงสารเราทำร้ายเขาได้ยังไง
ลื่นละ
มันลื่นมากเลยอ่ะ ไม่ใช่เดิน อุ๊ย ขอโทษนะ
ไป
ฝุ่นลงหัว
ลงกลางหัวเลย เขาตั้งใจเขาตั้งใจให้เอาลงหัว
ไป
41ฉาก20จ้า
ตั้งใจบอกเงี้ย เราตั้งใจไหม ฮะ
บ้านอะไรใช่ไหมตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
ตั้งใจเลยใช่ไหม
เราตั้งใจเหรอ
อุ้ย เราไม่ได้ตั้งใจนะ เราแค่แบบมือแบบ
มือบอล
มือเนยมือลื่น
มือเนย
มือลื่นก็เลยทำตกอ่ะเรากำลังเก็บใบไม้แล้วก็มันก็ตกใส่ ขอโทษนะจ๊ะ
กระดาษต้องให้
มันมองมันพูดมัน วีโอปุ๊บ ยังองค์อยู่ วันนี้ข้าจะทำให้แกได้รู้ ว่าคนที่ชาวบ้านเขารังเกียจ มันเป็นยังไง เนี่ยเดี๋ยวมันจะให้ดูเป็นปุ๊บแล้วไปดูหน่อยซิไปซื้อหน่อยพอเราไปปุ๊บเนี่ยไปเดินเดินตรงๆนี่จะเหนียวเลี้ยวไปไหนก็เดินไปตรงนี่เขาจะดึงอย่างนี้เลยเห็นป่ะเนี่ยเขาจะแบบเราก็แบบว้าย เข้าใจไหมเกี่ยวว่าไม่เกี่ยวนะ เพราะเราดึงเลยนะไม่เกี่ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นัทนี่มึงเอาเหตุไปก่อนหน้าน้องแล้วอ่ะ
ก่อนหน้าน้องไม่ได้ไหนก่อนหน้าตัวเอง
แกล้งสนุกน้อยกันนะคะทุกคน จะดึงผ้าออกให้ทุกคนเห็น แผลบนหน้าแล้วก็บนตัว
ขยับเดินไปปุ๊บ แล้วเราก็เดินไปหน่อยแล้วแบบอุ้ยเราก็แบบ
ชาวบ้านกรี๊ดเลย
อีกคนเดียว
เลย มันรู้ก็ว่ายว่ายพอดีเออ
ไม่ได้ยิ้มน้องแอมไม่ยิ้มแบบ
เดี๋ยวก่อน
เราไม่กี่
เหวอปุ๊บเอากรี๊ดกรี๊ดกัน ปิดหน้าปิดหน้าปิดหน้าหน่อยเออปิดหน้าปิดตาหน่อยเอออายอายอ่ะ
เชิญ
นางงาผีออกไป ออกไป นางงาผี
เอ้ปอ เอาป่ะ
โอ้ เล่นดีมากเลยอ่ะลูก
เอาอีกทีไหม
ไปสิไป ไปเลย ไปสิ ไปสิ ไปสิหน้าพลัง ยุย ไปสิ
เกิดแก๊งกุลาครับ
ผักกูหมดเลยนะ ทำให้ข้าลูกเองทำให้ลูกข้าตกใจร้องไห้ไม่หยุดอีนางอัปลักษณ์
จะทำเราเลยเรากำลังท้อง
เรื่องของเองข้าไม่สน
ให้เขาพูดก่อนสิ อย่าทำอะไรเราเลยเรากำลังท้อง
อย่าทำอะไรเราเลยเรากำลังท้องเรื่องของเองข้าไม่สน
ปุ๊บนั่นเข้ามาอย่าข่มเหงรังแกคนไม่มีทางสู้เลย
จะไปดูหน้า
ถือว่าเราขอแล้วกัน
ก็ได้นี่ถือว่าเองขอนะ
มองเขาโอ้โหแม่งเหมือนมี สัก
เสียงเอะอะไรกัน
โอ้ย องค์ชายวิจิตรจินดา ไปจริง โอมไปแล้ว
แย่แล้ว เราจะให้กูจะ
แล้วจะให้กูจะอะไร โอ้นี่กูเลยแล้วพูดกูเลย จะให้กูจะ
ได้แล้วหนึ่งสกู
จะ
ดูหลอกคุณทำไมหรอ
นั่งบนกระสอบนั่งบนกระสอบแล้ว
เห็นไหมโอ้แน่นอนด้วยเก่ง
โอเค
ได้ป่ะ
ได้ครับ
ไม่ยังไม่ทำเลยคุณยังถามเลย นี่
นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้เป็นไง นี่ โอ้มีคนอ้างยิงอ่ะเนี่ย
70 โล ไปครับไหนท่าน
หยุดก่อน นี่ พวกเจ้า ทำไมต้องทำอะไร
ทำไมต้องทำร้ายผู้หญิง
ทำร้ายผู้หญิงคนนี้ด้วยล่ะ
ก็มันทำให้ลูกข้าร้องไห้ไม่หยุด
ลูกข้าร้องอ่ะร้องไห้ไม่หยุดด้วย
นางอัปลักษณ์
นางอัปลักษณ์ใช่ใช่ใช่
อย่าทำอะไรเลย
แล้วเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาจะตีไปปุ๊บ เดี๋ยว
พระเอกขนาดนั้น
อย่าทำอะไรเราเลยเรากำลังท้อง
เรากำลังท้องเรื่องของเองข้าไม่สน
พอเถอะพอเถอะอย่าเลย
ปุ๊บมองชุด
อย่าทำ
ถือว่าเองขอแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ได้
ได้400
ได้ถือว่าเองขอแล้วกัน
ก็ได้ถือว่าเองขอกันแล้วกัน
แล้วไม่ได้ action
ไป
โอ้ยนัดเองมาเลย
มาเป็นหัวเลยนะพี่นัดนี้นี่ พี่มือนัดมาหัวเลย
พี่รับ ส่งพวกนายท่ากับนครคงคาแล้วเหรอ พระเจ้าค่ะ ท่านนายท่าหิรันช่วยแบ่งเบาครับเลย ภาระของหม่อมฉันได้เยอะเลย
ไป
โทษครับ
ดีมากโต้ดีมาก ต้องเร่งแบ่งปันกันด้วย
นอกจากนำอาหารมาจากนครคงคาแล้ว ยังอาสาพากองคาราวานไปขนข้าวปลาอาหารมาจากต่างแคว้นเดินทางไปแรมเดือนแรมปี จนกระทั่งเรื่อยเรื่อย
อ้าว
จนกระทั่งท้องพระคลัง
ท้องพระคลังสมบูรณ์แล้ว
จนกระทั่งท้องพระคลังสมบูรณ์แล้วจึงขอทูลลากับนครคงคา
คุณใช้สิทธิ์ไปแล้ว2นะครับ ยังเหลือแค่1นะครับ
เรือของพวกเรา
เรือลำที่ถูกพายุซัด
อ้าวเหลือหนึ่งเหลือคนละหนึ่งแล้วนะครับ
เรือของเราที่ถูกพายุทำลาย
ผัดกันคนละทีสองทีครับ
คราวที่กลับจากลมพิสัยไงใช่ไหม
แล้วก็มอง คนหา โอ้หลวงเจ้าค่ะพี่แพทย์พูด
โอ้หลวงหัวพระเจ้าค่ะ
มีอะไรเหรอทางนี้พระเจ้าค่ะ
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
แล้วลงไป องชายไปแล้วพระเจ้าค่ะเป็นปาฏิกะ
ปาฏิกะกรอบไปวันนั้นกรอบไปไหมกลางน้
ำหาที่หลบแล้ว มันมาทะเลมันก็ต้องร้อนงี้แหละโต้จะหาที่หลบทำไม ทะเลมันร้อนธรรมดา
เรา เอา องค์หลวงเจ้าค่ะ
องค์หลวงเจ้าค่ะเสด็จมาทอดพระเนตรทางนี้ก่อนพระเจ้าค่ะ
ไอ้นี่ลงมานี่ปึ๊บไอ้นี่ก็ตามมานี่กระโดดมานี่อยู่ข้างนี้
กระโดดเลยเสียวเลย
พอพี่เขาลงนั่งเราก็ลงนั่งตามไป
เรือนทอง
ทันทีแผ่นเดียวพอไหม
เรือนทอง
ครับ เอามาวางใส่แค่เลยเขานั่งเป็นเรือเลย
เราวิจิตรจินดา ต้องการนำเรือนทองหลังนี้ไปพิสูจน์ความจริงเรื่ององค์หญิงสนุก
มาแล้วจะเสด็จไหนพระเจ้าค่ะ
ไปตามหาสนุน้อยกัน
ไปก็ไป
ดูที่เผาของเรา มันก็ไม่ต่างกันหรอกข้ากลัวว่ามันจะมีเสือป่าจระเข้
เฮ้ยขบวนเมจ่าพูดถูก อยู่ที่นี่ ก็เจอนายแม่ช้อย และกระเพราของเราอะ เจอขนังใครวะชื่ออะไรวะ
แม่นางกุลานะสิ
โอเคเฟี้ยว
เล่นดีแล้วออกมา
ค่อยๆเดินอุ้ยอ้ายหน่อย แกล้งร้องไห้
หยิบไปกินน้ำตากิน
ขึ้นไปกิน
อะไรนะ
หยิบก็ไปกินดิ
เดี๋ยวไปไหน
ก็หยิบขึ้นไปกิน
ให้หยิบไปกิน
หยิบขึ้นไปกินไม่ได้ให้ลุกขึ้น
แล้วก็หยิบแล้วก็ขึ้นมากิน
ไปแล้ว
เรา
ลุกเร็วนะเพราะเราท้องอยู่
โคตรเปรี้ยวเลย
ไปเลย
ไปกินน้อยๆก็ได้
ก็หยิบลุกหยิบขึ้นมากินเขาก็เลยลุกขึ้นมากินไง
กุลาแสนสวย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 ไม่ต้องร่ำรวยก็สวยเลิศเธอสวยเหมือนนางฟ้าแค่ได้สบตาต้องหลงละเมอ